สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการอร่อยชัวร์กับครัวคุณหนึ่งครับผม วันนี้เมนูเส้นนะครับ เมนูเด็กเส้นนะครับ เราภูมิใจนำเสนอนะครับ ผัดกะเพราทูน่านะครับ แต่ว่าเส้นที่เราจะใช้นี่คือเป็นเส้นหมี่ขาวนะครับผมสำหรับเส้นหมี่ขาวแทนการทานกับข้าวนะครับผมเราจะใช้เป็นเส้นแทนสำหรับคนที่ชอบทานเส้นนะครับ ครับต่อไปเรามาดูในส่วนผสมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจาก เส้น บะหมี่นะครับ เป็นบะหมี่แห้งนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยนะครับทูน่านะครับ อันนี้เราเลือกทูน่าในน้ำเกลือนะครับ ผงปรุงรสครับผม น้ำมันหอย น้ำปลาครับ น้ำมันครับสำหรับผัด พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะครับ อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะครับ จะทุบหยาบๆหรือว่าหั่นหยาบๆหรือว่าตำละเอียดแล้วแต่นะครับ ความเผ็ดนี่ ตามชอบเลยครับ เผ็ดมากก็ใส่มากได้นะครับ กระเทียมสับหยาบๆครับ แล้วก็น้ำซุป แล้วก็ใบกะเพราครับผม อันนี้ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนในการทำครับว่าจะทำยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ให้น้ำมันเขาร้อนก่อนนะครับ กระทะร้อนน้ำมันร้อนนะครับ แต่ใจคนไม่ต้องร้อนนะครับ ค่อยๆผัดไป จากนั้นให้ใส่กระเทียมลงไปครับ ตามด้วยพริกขี้หนูนะครับ ที่เราตำไว้หยาบๆนะครับ ตอนนี้กระเทียมเราก็มีสีเหลืองมีกลิ่นหอมนะครับ ให้ใส่ทูน่าลงไปนะครับ ทูน่านี่เราเอาแต่เนื้อนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำมานะครับ เราอาจจะเลือกใช้ทูน่าที่เป็นทูน่าใน น้ำมันก็ได้นะครับ ทูน่าก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ในน้ำเกลือ ในน้ำมัน ในน้ำแร่ก็มีครับ ผัดให้เขาร้อนนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ เพราะว่ากลิ่นของเครื่องเทศที่เราใส่ลงไปกับพวกกระเทียมพวกพริกนะครับ ให้เขามีกลิ่นเข้าไปในทูน่าก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่พอสมควรนะครับ ให้เราใส่ เส้นลงไปนะครับ ในส่วนของขั้นตอนตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่ม ในส่วนที่เป็นน้ำซุปลงไปได้นะครับ ถ้าเราคิดว่ามันแห้งจนเกินไป เพราะว่าบางทีเส้นที่เราแช่มาเนี่ย อย่างที่บอกคือตอนขั้นตอนในการแช่เส้นของเราบางทีเราอาจจะยังไม่ทำให้เส้นเขา นิ่มมาก เส้นเราก็อาจจะยังแข็งๆอยู่ เราก็เติม ในส่วนของน้ำซุปลงไปนะครับ เพื่อให้เส้นเขานิ่มลง ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเส้นเขานิ่มเนี่ยเราจะผัดได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ น้ำปลาครับ น้ำมันหอยนะครับ ครับ จากนั้นก็พริกชี้ฟ้านะครับ เขียวแดง แล้วก็ใบกะเพรานะครับ เส้นนะครับไม่จำเป็นต้องไป ยึดติดนะครับว่าจะเป็นเส้นหมี่หรือว่าเส้นอะไรนะครับก็เป็นวุ้นเส้นก็ได้ นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างของเส้น บะหมี่นะครับเส้นหมี่ครับ ตอนนี้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เรามาจัดลงจานดูนะครับว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนครับผม ครับต่อไปเราก็มาดูวิธีการจัดลงจานนะครับผม นี่นะครับ ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับเมนูเด็กเส้นนะครับ เป็นเส้น บะหมี่นะครับออกเส้นหมี่ครับผมสำหรับ กะเพราทูน่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับสำหรับ ช่อง นะครับ BC-BAT Online Class นะครับของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะครับแล้วพบกันอีกครั้งกับรายการอร่อยชัวร์กับครัวครูหนึ่งในเมนูเด็กเส้นในเมนูต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ